สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาชวนเพื่อนๆทำหอยแมลงภู่ผัดน้ำพริกเผาสำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มี นี่เลยค่ะ หอยแมลงภู่หอยแมลงภู่เนี่ยเราก็ซื้อแบบที่เขาต้มแล้วก็แกะเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็นำมาล้างทั้งสองถึงสามน้ำนะคะ หอมหัวใหญ่ ใบกะเพรา ต้นหอมหั่นท่อน น้ำพริกเผา ซีอิ๊วขาวเราเพิ่มความเผ็ดนะคะ เป็นพริกจินดาสีแดงกับกระเทียมโขกรวมกัน นมข้นจืด ผงปรุงรส น้ำตาลทราย ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วอย่าลืมติดตามมัน เฟซบุ๊ก แฟนเพจของเสือหิวด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ เพื่อนๆก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชค่ะประมาณสองช้อนโต๊ะ น้ำมันพืชประมาณสองช้อนโต๊ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนก็ใส่พริกกับกระเทียมค่ะ ผัดให้หอมก่อนเลยค่ะ พริกเริ่มหอมก็จะตามด้วยน้ำพริกเผาค่ะ น้ำพริกเผาที่เราใช้วันนี้เขาก็จะมีรสชาติหวานนำนะคะ ตอนที่เพื่อนๆปรุงรสชาติเนี่ยก็อย่าเพิ่งใส่น้ำตาลเข้าไปเยอะ เดี๋ยวเราผัดให้น้ำพริกเผาเขาละลายก่อนค่ะ ไม่ใช่เลย เดี๋ยวเราผัดให้น้ำพริกเผาเขาหอมก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะ ตามด้วยหอมหัวใหญ่ค่ะ เติมน้ำสะอาดลงไปนิดนึงค่ะ หอยแมลงภู่ค่ะ เราปรุงรสชาติกันผงปรุงรสค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชา ซอสปรุงรสค่ะ ประมาณหนึ่งช้อน ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อน ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เราจะยังไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เดี๋ยวเราจะชิมกันก่อน เติมน้ำลงไปนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำตาลทรายลงไปนิดนึงค่ะ เมื่อสักครู่เราชิมแล้วยังไม่มีรสชาติของความหวาน เราเติมน้ำตาลทรายลงไปนิดนึงค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนชา แต่ถ้าใครไม่ทานหวานก็ไม่ต้องใส่นะคะ เราจะใส่นมข้นจืดค่ะ ลงไปนิดนึงค่ะ พอใส่นมข้นจืดให้เขามีรสชาติแบบนัวๆนิดนึงค่ะ โอเค ได้รสชาติตามที่เราชอบแล้วเราก็จะใส่ ใบกะเพราค่ะ กับต้นหอมหั่นท่อน รสชาติหอยแมลงภู่ผัดน้ำพริกเผานะคะ ก็จะมีรสชาติหวานจากน้ำพริกเผา เพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้ตามที่เราชอบเลยค่ะ เดี๋ยวเราผัดให้ต้นหอมพอสลบก็เสร็จใช้ได้แล้วค่ะ เมนูนี้เด็กๆทานได้ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราปิดแก๊สเลยค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ น่าทานมากเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หอยแมลงภู่ผัดน้ำพริกเผาก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกัน ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ